Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องของพายุสามลูกกับ Perfect Storm ของประเทศไทยนะฮะ คือก่อนจะพูดถึงพายุสามลูกเนี่ยนะฮะต้องบอกก่อนว่า ถ้าเรายังพอจำกันได้อยู่นะครับช่วงเวลาก่อนโควิดเนี่ย สภาพเศรษฐกิจของไทยเนี่ยก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะฮะการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเราก็เป็นตัวเลขที่ต่ำๆมาหลายปีแล้วนะครับ รวมไปถึงปัญหาเรื่องของการส่งออกด้วยนะครับที่มีค่าเงินบาทแข็งในช่วงประมาณสักไตรมาสสุดท้ายไตรมาสที่สามไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันสิบเก้า นะฮะ พวกนี้เนี่ยก็ก็คือพูดง่ายๆก็คือเราเข้าสู่วิกฤตโควิดเนี่ยด้วยสภาพการที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วทีนี้มันก็เลยกลายเป็นวิกฤตโควิดมาซ้อนกับวิกฤตเดิมของไทย นะครับ แต่พอเกิดวิกฤตโควิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องเก่าละเพราะว่า เหมือนกับเรื่องนี้มันร้ายแรงกว่าเยอะนะฮะเราก็เลยไม่ได้พูดถึงเรื่องเก่าทีนี้ตัดภาพมาถึงวันนี้ นะครับ วันที่ผมบันทึกเสียงเนี่ยคือวันศุกร์ที่สิบเอ็ดกันยายนนะครับเป็นวันครบรอบเหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งเรียกว่าเขย่าโลกนะครับก็คือการที่ มี เครื่องบินโดยสารนะฮะถูกบังคับให้ไปชนตึก World Trade Center ทั้งสองตึกที่มหานครนิวยอร์กนะครับแล้วก็ ไปชนเพนทากอนด้วยนะฮะแล้วก็มีหนึ่งลำที่คาดว่าจะไปชนที่ White House แต่ว่าไปไม่ถึงนะครับตกซะก่อนนะฮะ เหตุการณ์ครั้งนั้นก็เป็นเหตุการณ์ที่ ยังคง ต้องบอกว่าเป็นที่จดจำนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าเศร้าจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ขอไว้อาลัยให้กับผู้สูญเสียทุกท่านด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าวันนั้นน่ะ แฟนรายการพอดแคสต์ของเรานี่น่าจะ จำได้นะครับว่าตอนนั้นท่านทำอะไรอยู่ตอนที่รู้ข่าว นะผมนี่จำภาพได้ชัดเจนเลยว่าทำอะไรอยู่นะฮะ เอ่อเพลินอ่ะเราเราเรากลับมาที่เรื่องของเราต่อดีกว่านะครับเรื่องของพายุสามลูกกับ Perfect Storm ของประเทศไทยเนี่ยนะครับ พายุลูกที่หนึ่งที่จะกล่าวถึงเนี่ยก็คือเรื่องของนโยบายการพักชำระหนี้นะครับ เอ่อในระระบบเศรษฐกิจในในระบบหนี้ของประเทศไทยเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณสักสิบแปดล้านกว่าสิบแปดล้านล้านนะฮะอะไรประมาณตัวเลขแถวๆนั้นนะครับในนั้นก็จะมีหนี้ interbank นะครับหนี้ interbank ก็คือหนี้ระหว่างธนาคารนะฮะซึ่งอันนี้ต้อง เอาออกไปก่อนนะครับเพราะว่า คือธนาคารเขามีหนี้กันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ไม่ได้มีอะไร ตัดก้อนนี้ทิ้งไปเนี่ยก็จะเหลือสักประมาณสิบสี่กว่าๆเลยนะครับในนั้นเนี่ยมี หนี้ที่ที่อยู่ในกระบวนการที่เรียกว่า debt holiday ก็คือการพักชำระหนี้อาจจะพักต้นพักดอกปรับโครงสร้างหนี้หรืออะไรก็แล้วแต่บางอย่างก็พัก เอ่อไม่จ่ายแต่ดอกไม่จ่ายต้นอะไรคือ มันแล้วแต่ condition ของแต่ละที่แต่เอาว่า ทั้งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับมันอยู่ตัวเลขอยู่ประมาณเจ็ดล้านล้านเกือบเกือบเจ็ดล้านล้านนะฮะในนั้นเนี่ยก็เป็นหนี้ของรายย่อยสักประมาณครึ่งหนึ่ง ซึ่งไอกระบวนการการพักชำระหนี้เนี่ยนะครับ มันก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ประมาณช่วงมีนาเนาะถ้าเราจำได้นะฮะ เพราะฉะนั้นหกเดือน นะฮะก็จะสิ้นสุดลงช่วงเนี้ย เดือนเดือนเนี้ยนะครับเริ่ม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 สิ้นสุดลงทยอยไปนะฮะค่อยๆ rolling ไปเรื่อย ทีนี้ณขณะนี้วันที่เราบันทึกเสียงสิบเอ็ดกันยายนนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่า จะเอาไงต่อนะฮะ คือผมเข้าใจว่าการพักชำระหนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เป็นการ ขอความร่วมมือนะฮะจากภาครัฐแล้วก็ธนาคารเองก็มีแต่ละธนาคารก็คงจะมีนโยบายของตัวเองเพราะว่าแน่นอนว่า condition ของการพักชำระหนี้มันไม่ใช่ว่าเหมือนกันหมดเป๊ะๆทุกเจ้านะฮะมันก็ต้องมาดูว่าเอ๊ะ อ่าคนนี้ เครดิตดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันก็คือพูดง่ายๆคือว่าคุณมีความสัมพันธ์กับธนาคารยังไงก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็คงจะส่งผลต่อมาตรการที่ ที่พักชำระหนี้ไปด้วยนะครับ เอ่อแน่นอนว่าทางทางก้อนนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่มีทุกคนจะไม่มีปัญญาจ่ายนะฮะก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็มี สามารถจ่ายได้นะครับคือถ้าเกิดว่ามาตรการพักชำระหนี้จบลงแล้วก็ไม่มีการต่อนะไม่มีการต่ออายุเนี่ยนะครับ ก็ก็เชื่อว่าส่วนใหญ่ก็จ่ายได้มันคงไม่เป็นอะไร แต่ว่าไอ้ส่วนที่เหลือที่จ่ายไม่ได้เนี่ยมันอาจจะเยอะพอที่จะไป กระตุ้นให้เกิด วิกฤตหนี้เสีย นะครับ หรือพวกหรือที่เราคุ้นเคยกับคำว่า เอ็น พี แอล นะ ซึ่งมีความเป็นไปได้ สิ่งที่ผมกังวลอันนี้เป็นความกังวลส่วนตัวก็คือ ไอ้เรื่องนี้มันจะมาเกิดในช่วงที่คนที่ต้องตัดสินใจนะฮะที่เป็นเรื่องหัวหัวเรือใหญ่ต้องตัดสินใจเนี่ยก็คือกระทรวงการคลัง แล้วก็อาจจะมีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนหนึ่งนะครับซึ่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็จะท่านก็จะเกษียณไม่ใช่ท่านไม่ใช่เกษียณท่านหมดวาระนะฮะ วันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับแล้วก็ท่านใหม่ก็มา คือตอนนี้รัฐมนตรีคลังเราก็ไม่มีนะครับมี คุณปรีดีดาวฉายเพิ่งลาออกไปเนี่ยมันก็เลยมีช่องโหว่ไอ้ตรงนี้อยู่เนี่ยที่ผมว่ามันจะ มีความอิหลักอิเหลื่อมเหมือนกันเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับอย่าลืมว่านโยบายเรื่องนี้เนี่ยจริงอยู่แต่ธนาคารก็คงจะต้องนำไปปฏิบัติตามนโยบายของตัวเองแต่ก็ก็ผู้ขับเคลื่อนหลักก็คือรัฐบาลนั่นแหละนะฮะ ถ้าเกิดว่า ในซีนารีโอที่ ไม่มีการพักชำระหนี้ต่อคือคือต้องกลับมาชำระหนี้เหมือนเดิมเนี่ย เงินต้นดอกเบี้ยต้องมาเหมือนเดิมเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่าจะมีหนี้เสียพอสมควรทีเดียว นะฮะพอสมควรทีเดียว ยังคาดการณ์ไม่ได้นะว่าเท่าไหร่แต่ว่าก็ก็พอสมควรทีเดียวการมีหนี้เสียเป็นเรื่องที่แย่มากนะครับสำหรับสำหรับเวลาตอนนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชื่อว่ามันจะต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างอะสมมุติว่าไม่พักชำระหนี้ต่อ ก็อาจจะต้องเป็นการรวมหนี้ที่เขาพูดกันว่าเออจะเอาหนี้มา consolidate เป็นก้อนเดียวกันเพื่อลดดอกเบี้ยหรืออะไรแบบนี้ที่ไม่ให้มันจ่ายง่ายขึ้นยืดระยะการจ่ายหนี้ออกไปให้ยาวขึ้นนะครับก็มีการพูดเรื่องราวเหล่านี้แต่ประเด็นก็คือ เวลามัน ไม่รอท่าแล้วคือเรามีเวลาไม่ไม่เยอะแล้วล่ะหลังจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าจะเอาอยัางไง อันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง นะครับเรื่องของการพักชำระหนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะฮะเป็นเรื่องใหญ่มากผม โดยส่วนตัวแล้วกังวลประเด็นนี้มากๆเลยนะฮะ ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง นะฮะ ในวันที่ผมบันทึกเสียงเนี่ยสิบเอ็ดกันยายนเนี่ยอีกหนึ่งสัปดาห์ นะฮะจะมีการชุมนุมใหญ่ วันที่สิบเก้ากันยายน สิบเก้ากันยายนนี้ตรงกับวันรัฐประหาร สองครั้งที่แล้วด้วยนะครับก็คงจะเป็นวันในเชิงสัญลักษณ์วันหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันสิบเก้ากันยายนก็เป็น วันเสาร์ด้วยนะฮะก็ค่อนข้างจะเป็นวันที่เหมาะแหละกับการชุมนุมนะฮะ คือถ้าเราดูการชุมนุมทุกครั้งที่ผ่านมาในช่วง ระยะเวลา เนี่ยเรียกว่าเป็นระลอกใหม่นี่แล้วกันเนี่ยนะฮะ ผู้คนค่อนข้างเยอะและส่วนโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าวันที่สิบเก้ากันยาเนี่ย คนจะเยอะเยอะมากนะฮะพอสมควร ที่จะสร้างแรงกระเพื่อมไปถึงรัฐบาลแล้วก็รัฐสภาได้นะฮะที่ต้องพูดคำว่ารัฐบาลแล้วก็รัฐสภาเนี่ยเพราะว่ามันมีเงื่อนไขอยู่อันหนึ่งที่เป็นเงื่อนไขสำคัญ ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะฮะ เอ่อกลายเป็นเกมแห่งการ เป็นการเล่นเกมนะในในในบรรดาสสที่เราเห็นแล้วเราก็ ผมไม่รู้ท่านอื่นเป็นไงแต่ผมเห็นแล้วก็ค่อนข้างจะแหมก็ อีกแล้วนะฮะคือเราก็เห็นอย่างนี้มาหลายครั้งแล้วนะ เอ่อเริ่มต้นจากพรรคก้าวไกลนะฮะก็ จริงๆด้วยตัวพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเสียงไม่พอจะแก้มาตราสองเจ็ดสองเพื่อที่จะปิดสวิตช์สวนะที่คำที่เขาใช้กันก็คือ ไม่ให้สวมีอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรี แล้วก็มีพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาล พรรคร่วมฝ่ายค้านที่ไม่ใช่เพื่อไทยเนี่ยเข้ามาร่วมร่วมกันเนี่ยนะครับรวมกันได้แล้วเก้าสิบเก้าคนแต่ว่าผ่านไป ยังไม่ถึงวันหนึ่งดีเลยเนี่ย ก็สสประชาธิปัตย์ สามสี่ คนนะฮะแล้วก็มีรู้สึกของมีของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถอนตัวไปมันไม่ครบอะฮะคือตอนต้องใช้เก้าสิบแปดคน ตอนหลังเพื่อไทยเขาก็เลยยื่นคราวนี้ก็ยื่นแก้หลายประเด็นแล้วก็แล้วก็เหมือนกับจะอินไลน์กับของ ของพรรคก้าวไกลก็เลยไปร่วมกันนะฮะก็ก็ได้เห็นภาพของความเหมือนกับตอนแรกเหมือนกับเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาก็จะมี รอยร้าวกันพอสมควรนะที่เราเห็นแต่ตอนนี้ก็เหมือนกับอ่ะโอเคกลับไปในเส้นทางเดียวกัน นะฮะ เอ่อในฝากฝั่งของ สวเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคือแก้แก้รัฐธรรมนูญรอบนี้เนี่ย คือถ้าสวไม่เอาด้วยนี่คือมันไปไม่ได้เพราะว่าเงื่อนไขมันถูกล็อกไว้ถูกล็อกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ภาคสวเองเนี่ยหลายคนก็เริ่มรู้สึกจะออกมาเหมือนจะโอเค นะฮะเหมือนจะโอเค แต่ไม่รู้ว่าที่เขาต้องการแปดสิบสี่เสียงเนี่ย จะพอไหมนะฮะจะพอไหม ต้องไม่ลืมนะครับว่าที่มาของสวสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยเป็นที่ ต้องยอมรับกันตรงๆว่าไม่ว่าเราจะชอบฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยมันเป็นที่น่ากังขาพอสมควร ตั้งแต่การเลือกสวนะฮะที่มี พลเอกประวิตรนะครับนั่งเป็นประธานนะครับแล้วก็ ที่มัน ค่อนข้างจะแหมต้องใช้คำว่า ฟังแล้วเราก็ แปลกๆมากๆเนี่ยก็คือการที่คณะกรรมการบางคนที่เลือกสวเนี่ย มาเป็นสวซะเองก็มี นะครับก็แม้แม้จะบอกว่าตอนนั้นเดินออกอะไรไม่ไม่ร่วมโหวตแต่ว่าคือเรื่องในแง่ของ ประเด็นเรื่องความสง่างาม นะฮะ แล้วเราก็ต้องพูดถึงด้วยว่าอำนาจของสวที่ได้รับการแต่งตั้งมาโดยคณะทำงานที่มีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าคณะทำงานเป็นประธานแล้วก็ตัวพลเอกประวิตรเองปัจจุบันนี้ก็นั่งอยู่ในรัฐบาลชุดนี้ด้วยเนี่ย นะแล้วก็ตั้งสวขึ้นมาแล้วสวนี่ก็มีอำนาจใหญ่มากก็คือสามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้นะฮะ แล้วก็เลือกนายกรัฐมนตรีโดยการออกเสียง เรียกว่าเป็นเอกฉันท์เลยสองร้อยห้าสิบเสียง ทำให้พลเอกประยุทธ์ก็กลับเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี ทีนี้ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะแต่ว่า พลังประชารัฐที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย รวมกับพรรคอื่นๆเขาก็ได้เสียงข้างมากนี่ แต่ว่าท่านลองนึกภาพตามนะฮะว่าถ้าวันนั้นเนี่ยที่วันที่ฟอร์มรัฐบาลเนี่ยนะฮะ ไม่มีสวสองร้อยห้าสิบเสียงอำนาจการต่อรองหรือแม้แต่ขั้วรัฐบาลจะเป็นหน้าตาแบบนี้ไหม โดยส่วนตัวคิดว่าไม่เป็น โดยส่วนตัวคิดว่าที่ภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์เองมาเนี่ยก็เพราะว่าเห็นอยู่แล้วว่าไปข้างนู้นยังไงก็สู้ไม่ได้ นะฮะเพราะว่ามีสองร้อยห้าสิบเสียงอยู่แต่ถ้าไม่มีล่ะ ดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องสองร้อยห้าสิบเสียงเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่กังขาเป็นข้อกังขาของประชาชนมาอยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นถ้าจะแก้เนี่ยไอ้เรื่องนี้น่าจะเป็นสิ่งที่คนจับตามองมากที่สุดแต่ด้วยเงื่อนไขเวลาและอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมเกรงว่านะฮะผมเกรงว่า คือ ความเข้มข้นของม็อบเนี่ยคงจะเข้มข้นมากขึ้น ล่าสุดเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยวันที่สิบเก้ากันยาจะมีการเคลื่อนด้วยนะฮะ เวลาม็อบเคลื่อนเนี่ยนะครับ เอ่อแกได้ทราบว่าจะเคลื่อนไป ทำเนียบรัฐบาลด้วยเนี่ยเวลาการม็อบมันม็อบเคลื่อนเนี่ยมันจะมีพลังอีกลักษณะหนึ่งทุกๆม็อบอะตั้งแต่ตอนเสื้อแดง เสื้อเหลืองกปปสอะไรเนี่ยคือทุกครั้งที่ม็อบเคลื่อนเนี่ยนะฮะ impact มันจะใหญ่ขึ้น นะครับในขณะเดียวกันก็มาพร้อมความเสี่ยงมากขึ้นด้วยนะนี่ก็ต้องบอกตอนตามตรงนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าม็อบยังเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วมันติดเงื่อนไขของการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งแก้แก้ไม่ได้สักทีเนี่ยนะครับ ผมเกรงว่ามันจะ มันจะรุนแรงนะฮะซึ่งอันนี้ก็ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ น่ากังวลใจ อย่างมากนะฮะ ผมคิดว่าสิบเก้ากันยาเนี่ยเราคิดว่าเราคงจะพอรู้อะไรพอสมควรว่าหน้าตาของเรื่องนี้ต่อไปจะเป็นยังไง แต่บอกเลยนะครับว่าเรื่องการเมืองนี่มันพลิกได้ตลอดนะฮะพลิกได้ตลอด เรื่องที่สาม คือ คนตกงาน ผมเอาตัวเลขแบบที่ ไม่ คือเอาเอาว่าเป็นตัวเลข conservative แล้วกันนะฮะ conservative แล้วกันนะครับ เอางี้ในประชากรทั้งหมดของประเทศไทยในตอนนี้เนี่ยนะครับมีคนที่อยู่ในตลาดแรงงานเนี่ยนะครับ กลมๆนะกลมๆนะฮะ สามสิบแปดล้านคน ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ เอ่อ ที ดี ไอ ที ดี ไอ เนี่ยนะครับ คาดการณ์ว่านะฮะปีนี้เนี่ยจะมีผู้ตกงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ล้านคนอ่ะสี่ล้านคนแล้วกันตีว่าสี่ล้านคนกลมๆตัวเลขมันจับยากเหมือนกันเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าดูเฉพาะประกันสังคมเนี่ยก็จะเป็นหลักแสนนะคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมแต่มันไม่ใช่ฮะเรามีแรงงานนอกระบบอะไรเยอะแยะมากมายมากๆเลยเนี่ย ซึ่งต้องบอกว่าแรงงานนอกระบบเนี่ยนะฮะคือเป็นแรงงานกลุ่มใหญ่มากนะครับ แบบอาจจะแบบเกือบๆครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะของแรงงานทั้งหมดการเก็บสถิติตัวเลขของแรงงานนอกระบบเราก็จะทำได้ยาก สำนักอื่นที่เป็น เอกชน ก็มองว่าอาจจะมีถึง เจ็ดแปด ล้านคนนะเรามาคิดดูนะฮะ เจ็ดล้านคนสมมุติเจ็ดล้านคนนะฮะเรามีคนที่อยู่ในตลาดแรงงานเนี่ยเอ่อสามสิบแปดล้านคนใช่ไหมนะครับเจ็ดล้านคนนี่เป็นสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะถือว่าสูงมากนะฮะ ถือว่าสูงมากนะครับ คือเวลารายงานตัวเลขว่างงานเราจะได้ยินประเทศไทยตัวเลขว่างงาน สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยอันนั้นคือ มันเป็นตัวเลขที่ต้องบอกว่าไม่สะท้อนความจริงเท่าที่ควร อย่างเช่นคุณตกงานแล้วกลับไป บ้านต่างจังหวัด แล้วบ้านคุณทำเกษตรเขาก็นับว่าคุณมีงานอะไรแบบนี้นะครับคือมันเป็นแบบนั้นนะนะฮะ เอ่อตัวเลขว่างงานเนี่ยมันสะท้อนโดยตรงอยู่แล้วกับภาคบริการของประเทศไทย ที่ตอนนี้ผมขอเรียกว่าเดี๋ยวกำลังจะมี second wave ของการตกงาน second wave โควิดจะมาป่ะไม่รู้แต่ second wave การตกงานเนี่ยมาแน่ๆด้วยเหตุผลที่ว่าภาคบริการของประเทศไทยซึ่งเชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมที่ใหญ่ เรียกว่าเป็นเครื่องจักรสำคัญของประเทศไทยที่สุดคือท่องเที่ยวเนี่ยกำลังจะ ไม่ไหวแล้วคือรอบแรกเนี่ยนะครับการเลิกจ้างเนี่ยไปแล้วรอบนึงแต่จะมีรอบนี้อีก ที่ผมพูดแบบนี้ก็เพราะว่าในต่างประเทศมันเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นแล้ว ก็คือมีคนตกงานเป็น second wave นี่คือในประเทศที่เขาช่วยแล้วนะฮะช่วยผู้ประกอบการไม่ลดคนแล้วนะครับ เรายังไม่มีมาตรการจริงจังเรื่องนี้นะฮะได้ยินรัฐบาลพูดกันอยู่เหมือนกันเรื่องนี้แต่ว่ายังไม่ได้เห็นมาตรการจริงจัง ออกมา การเลือกนโยบายด้านแรงงานที่ดีที่สุดในตอนนี้คือป้องกันไม่ให้คนตกงานนะฮะซึ่งหลายประเทศทำเยอรมันอังกฤษ อเมริกาก็พยายามจะทำนะฮะ ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าประเทศไทยเรายังเรายังไม่ได้โฟกัสตรงนี้ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องโฟกัส ความน่ากลัวของมันก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันจะมารวมกันอยู่ในไตรมาสสุดท้าย ของปีสองห้าหกสาม นะฮะซึ่งเราเหลือเวลาอีกเพียงครึ่งเดือนเท่านั้นเราจะเข้าสู่ไตรมาสสุดท้าย ของปีสองห้าหกสามแล้ว แล้ว มันจะมารุมมาตุ้มกันอยู่เนี่ยนะฮะ ในขณะที่ประเทศไทยเองเนี่ยก็บอกว่ารับศึกทุกด้านจริงๆนะครับ ก็หวังว่านะฮะหวังว่าเราจะผ่านมันไปได้อย่าง เสียเลือดเสียเนื้อบาดเสียเลือดเสียเนื้อที่นี้ก็หมายถึงว่า ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เสียเลือดเสียเนื้อจริงๆนะแต่หมายถึงว่ามีบาดแผลน้อยที่สุดทั้งในบาดแผลของเรื่องเศรษฐกิจการเมืองและสังคม ที่ผมพูดมาทั้งสามอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองสังคมทั้งสิ้นนะมันผูกอยู่กันหมดเลยนะครับทุกเรื่องนะฮะ ต้องบอกว่าหนักใจจริงๆโดยส่วนตัวโดยความรู้สึกส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นรู้สึกส่วนตัวจริงๆเนี่ยก็คือว่าผมว่าเป็นปีที่ท้าทาย มากๆแล้วเราทำไงได้บ้าง เราพวกเราเนี่ยนะฮะทุกท่านที่ฟังกันอยู่เนี่ยนะครับทำไงกันได้บ้าง อันดับที่หนึ่งนะฮะก็คงยังเน้นอยู่เหมือนเดิมอะไรที่ไม่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็นนะครับเลื่อนไปก่อน นะฮะเลื่อนไปก่อนคือผมพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ใช้เงินเลยนะครับเพราะอันนั้นก็ไม่ดีก็ก็ขอชี้แจงอีกครั้งว่า ไม่ดีเหมือนกันเพราะถ้าเกิดทุกคนไม่ใช้เงินเลยเศรษฐกิจก็ไม่หมุนนะครับอันนั้นก็ไม่ดี แต่ว่าอะไรที่มัน คิดว่ามันจะเป็นการสร้างหนี้หรือสร้างภาระให้เราในอนาคตเอาแบบนี้แล้วกันนะฮะ ก็อยากให้เลื่อนไปก่อนจริงๆนะครับ อันที่สองนะครับ ถ้าทำงานอยู่นะครับพยายามทำตัวเองให้มี value มากที่สุดนะฮะ คืออ่ะพูดกันตรงๆเลยก็แล้วกันคือถ้าสมมติว่าเขาจำเป็นจะต้องเลิกจ้างใครเนี่ยขอให้เขามองเราเป็นคนท้ายๆนะฮะหรือถ้าเกิดว่าเราทุกคนสร้าง value ให้กับบริษัทเยอะมากเขาก็ไม่ต้องเลิกจ้างก็ได้เพราะว่าธุรกิจมันดีขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะเป็นต้น นะครับ แต่ว่า ก็ให้เตรียมแผนสำรองไว้ นะฮะขอให้เตรียมแผนสำรองไว้คิดคิดเผื่อไว้เลยนะฮะ worst case scenario นะฮะเหมือนกับวันก่อนที่คุณเศรษฐาทวีสิน ทวีตสะเทือนวงการอสังหาเลยทีเดียวนะครับเรื่องของว่าโอ้จริงๆมันแย่มากเนี่ยนะฮะ ก็อันเนี้ยต้องนั่นต้องต้องต้องสร้าง value กับตัวเองในขณะที่ผมรู้พูดแค่นี้ก็เหนื่อยละ แต่ผมอยากให้ทุกคนที่ยังไม่มีรายได้เสริม ลองหารายได้เสริมดูฮะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองก็ได้นะครับคือจริงๆแล้วมันมีงานเยอะแยะที่ที่เขาหาเหมือนกับฟรีแลนซ์อย่างเงี้ยเอาตรงง่ายๆนะครับแปลเอกสารก็ได้ถ้าเกิดเราเก่งภาษา ถ้าเกิดเราเป็นคนชอบเขียนเขียนนะครับเอาเขียนบทความนะฮะ ทำช่วยดูแลเพจต่างๆนานาพวกนี้นะฮะ ก็ทำได้ นะครับ เนี่ยอย่างตอนนี้ผมยกขอแอบ tie-in เลยแล้วกัน Mission to Pluto ช่อง ที่เป็นน้องของ Mission to the Moon เนี่ยเราก็รับ Freelance Podcaster อยู่ นะเป็นต้นอย่างเงี้ยนะฮะ อันสุดท้าย นะฮะอันสุดท้ายเนี่ย คืออยากให้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประเมินจากจาก condition ของเรา คือเวลาผมพูดบอกว่า เออเราจะมีปัญหาหนี้เสียเพิ่มขึ้นสมมุตินะฮะเอ่ออีก สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ความคำพูดเนี่ยมันกระทบแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะฮะมันอาจจะไม่กระทบบางคนเลยก็ได้ครับบางคนบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยแต่มันจะกระทบบางคนเยอะมากเลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ติดตามเรื่องราวเหล่านี้อย่างละเอียดแล้วใครที่ทำธุรกิจนะครับอยากให้คุยกับธนาคารของท่านเยอะสักนิดหนึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าเราไม่มีธุระอะไรเราก็ไม่ค่อยคุยถูกไหมฮะกับธนาคาร กับ อาร์ เอ็ม ของเราเนี่ยเราก็ไม่ค่อยคุยหรอกนะปีนึงเจอทีมา สวัสดีปีใหม่อะไรแบบนี้แต่ช่วงนี้นะครับคุยสักนิดหนึ่งคุยสักนิดหนึ่งนะฮะให้รู้สถานการณ์ให้รู้ sentiment ของคนที่เรา อาจจะต้องขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเนี่ยนะฮะนั่นแหละฮะสามเรื่องที่อยากจะฝากไว้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับปีนี้บอกเลยฮะว่าหนักจริงๆขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.